หลายโรงแรมนะครับหรืออาคารหรือว่าสำนักงานในตึกสูงๆเนี่ยจำนวนมากทั่วโลกเนี่ยไม่มีชั้น สิบสาม เลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมทางช่อง YouTube นะครับ จ่าท็อปนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่วันศุกร์ที่ สิบสาม นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันศุกร์ที่ สิบสาม ด้วยนะ ศุกร์ สิบสาม เนี่ยเป็นความเชื่อของชาวตะวันตกนะครับ ถือว่าเป็นวันแห่งความโชคร้ายนะ ที่นั่นน่ะเขาถือกันเป็นจริงประจังนะครับเพื่อนๆ หลายโรงแรมนะครับหรืออาคารหรือว่าสำนักงานในตึกสูงๆเนี่ยจำนวนมากทั่วโลกเนี่ยไม่มีชั้น สิบสาม เลยนะ ตามตึกตามอะไรที่มีหลายๆชั้นเนี่ยเขาจะข้ามไปที่ชั้น สิบสอง แล้วก็ข้ามชั้น สิบสาม ไปเลยไป สิบสี่ นะครับ ถือว่าเป็นวันเป็นเลขไม่ดีอะนะครับ เป็นเลขแห่งความชั่วร้ายนะครับเพื่อนๆ โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เรามากับอยู่กับเหรียญนะครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะ ซึ่งถือว่าท่านเป็นอธิบดีแห่งศูนย์นะครับนะ เป็นเจ้าแห่งพูดผีปีศาจนะครับนะ เพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับเพื่อนๆ นอนหลับฝันดีกันแน่นอน ก่อนจะไปรับชมนะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กันหน่อยนะครับ เพื่อนๆจะได้เป็นกำลังใจนะให้จ่าทำคลิปนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้จ่ามีเหรียญนะครับ ท้าวเวสสุวรรณทั้งหมด สอง เหรียญนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ เป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ ทั้งสองเหรียญเลยนะครับ มากันที่เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกรุ่นนี้อยู่ในรุ่นบุญอีสานนะนะครับ อยู่ในรุ่นบุญอีสานนะครับ จุดประสงค์ของการออกเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถนะครับ ที่วัดศรีสง่าจังหวัดสกลนครนะ เจตนาดีมากๆนะครับ ในการถือว่าเป็นการทำบุญนะครับนะ เพื่อนๆที่บูชาเหรียญรุ่นนี้ไปนะครับ ต่อมาเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองอยู่ในรุ่นกฐินเก้าวัดนะครับ หรือว่ากฐินเก้าอารามนะครับ ออกออกประมาณเดือนที่ผ่านมานะครับ ออกเดือนที่ผ่านมานะ ตัวนี้กฐินเก้าอารามแห่งเมืองแม่กลองนะครับ โอเค เรามาเริ่มเปิดกันเลยนะมาออกมาแล้ว โอเค ไม่เป็นการเสียเวลา เหรียญต่อไปนะครับ มาครับ ครบทั้งสองเหรียญแล้วนะครับ แกะออกจากซองมาแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้สีโดดเด่นนะครับ ทะลุกล่องมาเลยนะครับ นะ มา มาดูกันที่เหรียญแรกกันเลยนะครับเปิดออกมา อ่าเดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน ลงยาสีแดงนะครับ เหรียญนี้หมายเลข ศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ น่าจะใช่นะเดี๋ยวลงกล้องนะครับ หนึ่งแปดศูนย์หกนะครับ number หนึ่งแปดศูนย์หกนะครับ สวยงามนะครับ นะ งานพุทธศิลป์นะครับงานพุทธศิลป์ รุ่นนี้เนี่ย ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับรุ่นบุญอีสานนะครับจะมี องค์พญานาคนะครับหรือพญานาคราชนะครับ ประทับนะครับอยู่ด้วยนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ บริเวณใบหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ นะเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมที่รับชมนะครับที่ นับถือนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็นับถือศรัทธานะครับองค์พญานาคนะครับถือว่า รุ่นนี้ พิเศษมากๆนะครับ แนะนำนะครับ บูชากัน บูชากันติดตัวกันไว้ได้เลยนะครับ นะถือว่าได้ มีทั้งองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็องค์พญานาคอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆด้านข้างก็ฉลุลายกนกนะครับสวยงามนะครับบริเวณรอบเหรียญ นะรุ่นนี้นะครับ องค์ต่อมา รุ่นเก้าอารามนะครับ กฐินเก้าอาราม number หนึ่งเจ็ดห้านะครับ number หนึ่งเจ็ดห้า เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาสีแดงเหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนกับเหรียญก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวให้ดูความสวยงามนะครับเดี๋ยวแกะออกมาจากซองให้ดูกันเลยนะครับ
ให้ดูข้างในกันไปเลยชัดๆนะครับ
มา มาดูกันนะครับ ทั้งสองเหรียญ โคตรสวยนะครับเพื่อนๆบอกได้คำเดียวว่าโคตรสวย นะแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ นะการออกแบบงานพุทธศิลป์นะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะแล้วแต่ความชอบ นะ ด้านซ้ายมือนะครับเป็นรุ่นบุญอีสานนะครับ รุ่นบุญอีสาน เนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ ด้านขวามือจะอยู่ในรุ่นกฐินเก้าอารามนะเนื้อเงินลงยาสีแดงเหมือนกันนะครับ สวยไหมเพื่อนๆนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเหมือนกันนะด้านหลังเหมือนกันนะครับ อ๋อจะต่างที่ฟอนต์ด้านบนนะครับ ด้านบุญกฐินเนี่ยจะเขียนว่าสมปรารถนามหาสิทธิโชคนะเพื่อนๆ ส่วนกฐินเก้าอารามเนี่ยจะเขียนว่าเจริญมั่นคง ดีตลอดกาลนะครับมาแล้วแต่ความชอบไปแหละ ครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ความสวยงามนะ ต้องบอกว่าสวยทั้งคู่นะครับสวยทั้งคู่ นะครับ เอียงนะครับนะครับเล่นกับแสงกับเงาหน่อยนะ โอเคครับเพื่อนๆนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ